มาจ้างานผิวมาทางนี้เลยแม่กลูต้าส้มเลือด สาม สายพันธุ์นะคะ ตัวนี้ import มาจากประเทศอิตาลีเลยราคา flash sale เฉพาะในไลฟ์นี้ไลฟ์เดียวเลยนะคะ ใครเข้ามาตอนนี้คุณพี่โชคดีมากๆ รีบกดสั่งซื้อรีบกดชำระเงินไปได้เลยนะ ราคาเต็มเขาขายกัน สามร้อย สี่ร้อย บาท วันนี้พี่ๆกดในไลฟ์ไปได้เลยค่ะ เหลือแค่ หนึ่งร้อยสิบห้า บาทเท่านั้นเลยนะจ๊ะจำนวนจำกัดนะจ๊ะหมดแล้วหมดเลยนะคะ ใครที่มีปัญหาเนาะฝ้ากระจุดด่างดำรอยดำรอยด่างนะคะ สีผิวไม่สม่ำเสมอดำคล้ำดำแดดกรรมพันธุ์กดตัวนี้ไปทานได้เลยแม่ ใครเคยเจอแดดแล้วรู้สึกแสบผิวเอ่อเคืองผิวนะแม่ เพราะว่าผิวของเราอ่อนแอ ผิวไม่แข็งแรง กดตัวนี้ไปทานได้เลย เพราะว่าตัวนี้เขามีทั้งแบบว่ากลูตาไทโอนมี fish collagen มีวิตามินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิตามินซี วิตามินดีนะแม่ เพิ่มความแข็งแรงให้กับผิว ไม่ไวต่อแดดนะคะ ทานได้เลยแม่จ๋า วันนี้ราคา flash sale ให้จำนวนจำกัดเลยค่ะ จากราคาเต็มเขาขายกัน สามร้อยเก้าสิบ บาท แม่กดในไลฟ์น้องตอนนี้ได้เลยเหลือแค่ หนึ่งร้อยสิบห้า บาทเท่านั้นเลยนะ วันนี้น้องเปิด flash sale ให้จำนวนจำกัดเลยจ้ะหมดแล้วหมดเลยไม่มีเติมแล้วแม่จ๋าหมดแล้วหมดเลยนะคะแอดมินบอกว่าวันนี้เปิดให้แค่ร้อยออเดอร์แรกเท่านั้นนะคะ ใครกดทันนี่คือโชคดีมากๆเลย ใครจะตุนตุนได้ตุนเลยจ้ะพี่ๆจ๋านะคะ รีบกดรีบเก็บได้เลย ราคาวันนี้ก็คือปังมากๆเลยค่ะ เหลือแค่ หนึ่งร้อยสิบห้า บาทเท่านั้น มีใครไม่เห็นตะกร้า flash sale ไหมพี่ๆเข้ามาพิมพ์บอกน้องได้เลยนะ เดี๋ยวน้องย้ำหมุดปักหมุดให้เลย ลูกค้าใหม่ค่ะ กดติดตามได้เลยมีคูปองส่วนลดเพิ่มเติมให้ด้วย วันนี้ลูกค้าใหม่นะคะกดติดตามนะคะเก็บคูปองซ้ายมือบนได้เลยลูกค้าประจำน้องก็มีคูปองซ้ายมือบนเช่นกัน ใครไม่เห็นคูปองเข้ามาสอบถามได้เลยนะจ๊ะทานยังไงคะ ตัวนี้ทานตอนท้องว่างได้เลยค่ะ หนึ่งถึงสอง แคปซูลนะแม่ได้งานผิวฉ่ำน้ำนะคะ ผิวมีออร่าแข็งแรงกระจ่างใสนะคะ กดไปทานได้เลยผิวเรียบเนียนกันไปเลยจ้ะพี่ๆจ๋าใครที่มีปัญหาเนาะพวกแบบรอยดำรอยด่างรอยสิวรอยฝ้ากระจุดด่างดำมีสิวที่หลังตัวนี้ทานได้เลยแม่ จากที่แบบเออสีผิวไม่สม่ำเสมอนะคะ จะรู้สึกว่าผิวเรียบเนียนขึ้นเลย คุณพี่รีบกดนะคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ flash sale จำนวนจำกัดหมดแล้วหมดเลยน้องไม่มีเติมเพิ่มให้แล้วจ้ะพี่ๆจ๋านะคะ ใครสั่งซื้อแล้วพิมพ์เข้ามาได้เลย เตรียมแพ็คออเดอร์ให้เลย ใครพิมพ์เข้ามาเดี๋ยวน้องดูแลออเดอร์ให้พี่ๆเลยจ้ะนะคะอันนี้เลยแม่สั่งซื้อแล้วค่ะขอบคุณค่ะ คุณพี่รอรับสินค้าได้เลยนะ วันนี้กรุงเทพปริมณฑลนะคะจัดส่งด่วนจัดส่งไวไม่เกิน สอง วันถึงแน่นอนจ้ะส่วนต่างจังหวัดนะคะ คุณพี่ไม่ต้องกลัวเลยแม่ไม่เกิน สาม วันถึงแน่นอนแล้วแต่พื้นที่ขนส่งด้วยเนาะวันนี้กดไปได้เลยราคาเหลือแค่ หนึ่งร้อยสิบห้า บาทได้งานผิวฉ่ำน้ำผิวอิ่มมงไปเลยแม่จ๋าวันนี้ flash sale นะคะเหลือแค่ หนึ่งร้อยสิบห้า บาทอุ้ยแอดมินบอกว่าเหลือไม่ถึง ห้า ออเดอร์สุดท้ายแล้วนะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ใครเพิ่มสินค้าลงในรถเข็นแล้วนะคะ รีบชำระเงินได้เลยเมื่องั้นไม่ทันเพื่อนราคาจะเด้งไปเป็นราคาเต็ม วันนี้ flash sale ให้จำนวนจำกัด หนึ่งร้อยสิบห้า บาทเท่านั้นเลยจ้ะบางคนได้อุ๊ยแม่เนี่ยเห็นไหมคุณพี่บอกว่าได้แค่ หนึ่งร้อยเก้า บาท แรงมากคุณพี่ได้คูปองส่วนลดไปนะคะ ใครเก็บคูปองอะไรไปรีบกดรีบใช้รีบชำระเงินก่อนที่คูปองจะหมดนะจ๊ะพี่ๆใครเพิ่มสินค้าลงในรถเข็นอย่างเดียวเนี่ยเขาไม่ล็อกราคาให้นะ ถ้าเกิดตะกร้า flash sale น้องหมดเนี่ยราคาจะเด้งไปเป็นราคาเต็ม ตอนนี้น้องจะปิดตะกร้าแล้วนะคะ เหลือไม่ถึง ห้า ออเดอร์สุดท้ายแล้วนะ ใครยังไม่ชำระเงินใครเพิ่มสินค้าลงในรถเข็นอยู่ ตอนนี้แวะไปชำระเงินด่วนๆเลยนะจ๊ะ